สพฐ.จัดประชุมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาออนไลน์ สำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดประชุมปฏิบัติการประสานแผนการบริหารจัดการของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานความร่วมมือและปรับเป้าหมายกิจกรรมการดำเนินงาน ระยะเวลาของแผนการส่งเสริมสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ให้สอดคล้องและหนุนเสริมกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้โดยได้รับเกียรติจากดร.กวินเกียรตินนทละ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม และให้แนวทางการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา ดร.วิษณุทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษา เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในหัวข้อ แนวทางการส่งเสริมการดำเนินงานของเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพสถานศึกษาร่วมพัฒนาตลอดจนวิทยากรประสานแผน ประกอบด้วย ดร.รังสรรค์มณีเล็ก อดีตรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดร.นิพนธ์เสือก้อน ข้าราชการบำนาญ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง ดร.สมชัยชวลิตธาดา ข้าราชการบำนาญ ผู้บริหารสถานศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ดร.สุรางวิสุทธิศักดิ์ ข้าราชการบำนาญ ผู้บริหารสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และอาจารย์จิรวัฒน์ขวัญช่วย ข้าราชการบำนาญ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบที่ได้ให้ข้อค้นพบ และชี้แจงแนวทางการนำแผนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาลงสู่การปฏิบัติ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย คณะทำงานส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน เก้าสิบหก เขตพื้นที่การศึกษา ระดับสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และระดับเครือข่ายสถานศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เครือข่าย